สวัสดีค่ะ น้ำยาปลาทูนะคะ น้ำยาป่าแบบบ้านๆนะคะเพื่อนๆ สั่งได้นะคะ วันนี้ทำน้ำกินนะคะ น้ำยาปลาทู ปลาทูนัวนัวพี่น้องเอ้ย รสชาติบ้านๆสูตรมาดามเองนะคะ โอเคนะคะ สั่งได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ สั่งไว้ก็มาแวะได้นะคะ เข้ามาเอาได้เลยนะคะ นัวๆนะคะ แซ่บๆนะคะ โอ้ย แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย เฮ็ดสุดฝีมือเลยนะคะ ขุ่นๆเข้มๆนัวๆนะคะ นัวๆนะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย แซ่บๆแวะเข้ามาเอาได้เลยนะคะ ลงมือเพิ่งทำนะคะ ร้อนๆ โอเคนะคะ แซ่บหลาย แซ่บเวอร์แล้ว บ๊ายบาย 1 นาที เอ็ด yes อร่อยแล้ว